เรามาค้นเจอว่ามันมีอีกตัวหนึ่งที่เขาชื่อว่า Amazon Inspire เป็นตัวที่เขาตั้งขึ้นมาเอามาตีกับ TikTok โดยเฉพาะเลยใช่ ตีกับ TikTok ตีกับแพลตฟอร์มอื่น
เออ
เมื่อก่อนเราอาจจะคิดว่าเฮ้ยคุณต้องพูดภาษาได้นะถึงคุณจะผ่านด่านที่สองเข้าไป
ครับผม ครับ อ่า
แต่ณตอนเนี้ยคุณไม่ต้องพูดภาษาอังกฤษคุณก็ทำวิดีโอได้แล้ว
แบบที่ผู้กองบอกเป็นใบ้ผู้เป็นใบ้ก็ทำได้
ใช่แบบที่ผู้กองแบบ คุณเป็นใบ้ก็ทำได้ Amazon Inspire เขาจะเน้นเป็นวิดีโอแนวตั้ง เวลาของวิดีโอก็จะประมาณเริ่ม ห้า วิก็มี แต่ส่วนมากที่เห็นนะก็คือ
อ่า
สิบ วิถึงประมาณ ยี่สิบห้า วิไม่เกิน
ต้องถูกต้อง
หนึ่งนาทีนะ คือคนส่วนใหญ่จะเข้ามาโชว์ ไม่เน้นพูดจะเน้นเป็นแบบว่าเร็วทุกอย่าง
ครับ
อา
ขยับเร็วหมด บางคนก็เอาลูกมานั่งหน้าจอใช่ปะ
อ่า
แล้วก็เอาจานข้าวนั่งแล้วให้ลูกกินข้าว แล้วกรอคลิปไวๆประมาณ
ใช่
สิบห้า วิ แล้ว
อ่า
อา
ไอ้สิ่งที่เขาขายก็คือจานแล้วก็แก้วน้ำถ้าคนนี้เป็นพ่อเป็นแม่เปิดมาเฮ้ยจานนี้น่าสนใจว่ะ
อ่าอ่า อ่ะ
กดซื้อให้ลูก อันนั้นคุณได้ royalty นึกออกไหม
กดจากปักตะกร้าคลิปนั้นน่ะเหรอ?
ใช่ถูกแบบนั้นเลย
ใช่ใช่
คุณไม่ต้องพูดอะไรเลยก็ได้เพราะว่าเพราะว่าเขาจะเน้นความไวครับไอ้ Amazon Inspire มันจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นแพลตฟอร์มที่ทำมาให้สำหรับคนที่
ใช่ ใช่ อืมถูกต้อง